กระทรวงศึกษาธิการ โดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ประกาศข้อสั่งการและแนวทางปฏิบัติ ให้หน่วยงานในสังกัดและในกำกับ นำนโยบายด้านการศึกษาของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภา และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการไปดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อร่วมกันยกระดับคุณภาพการศึกษา เต็มกำลังความสามารถ อย่างเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ภายใต้แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ภายใต้นโยบาย เรียนดีมีความสุข เพราะการเรียนการสอนจำเป็นต้องเริ่มจากความสุขทั้งผู้เรียน ผู้สอน และผู้ปกครอง เมื่อมีความสุขจะส่งผลให้การเรียนดีขึ้น เมื่อการเรียนดีขึ้นจะส่งผลกลับไปทำให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานี ดำเนินการจัดการศึกษาภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช 2566 มุ่งเน้นการจัดการศึกษาที่เป็นเลิศ มีความมั่นคงของชีวิต สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต และต่อยอดให้เกิดการพัฒนาองค์กร ความรู้ เทคโนโลยี และนวัตกรรมให้กับผู้เรียน เยาวชน และประชาชนทุกเพศ ทุกวัย ต่อยอดให้เกิดการพัฒนาองค์กร โดยขับเคลื่อนการศึกษาให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ และนโยบายที่เกี่ยวข้องทุกระดับ มุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจ ตามหลักแผนพัฒนาประเทศ นโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ และจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ภายใต้วิสัยทัศน์ ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จัด ส่งเสริม และสนับสนุนให้สถานศึกษาดำเนินการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จำนวนทั้งสิ้น 22,621 คน การประเมินยกระดับการศึกษา การเทียบโอนผลการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น 41 คน เน้นการจัดการเรียนรู้ให้แก่กลุ่มเป้าหมายที่ไม่มีอยู่ในสถานศึกษา ได้แก่ ผู้ที่อยู่ในวัยเรียนแต่ไม่ได้อยู่ในสถานศึกษา ผู้ไม่รู้หนังสือ จำนวน 1,702 คน การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง จัด ส่งเสริม และสนับสนุนให้สถานศึกษาดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ ได้แก่ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้น กลุ่มสนใจ 1 อำเภอ 1 อาชีพ ยกระดับผลิตภัณฑ์อาชีพพรีเมียม การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาสังคมและชุมชน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีเป้าหมายให้ประชาชนทุกช่วงวัยได้ฝึกอาชีพ มีรายได้ มีงานทำ โดยมีผู้รับบริการจำนวนทั้งสิ้น 6,807 คน การเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดและส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดชาวตลาด รถโมบายเคลื่อนที่ และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน แหล่งเรียนรู้ อีกทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีผู้รับบริการทั้งสิ้น 285,111 คน จัดให้มีระบบกระตุ้น ชี้แนะ หรืออำนวยความสะดวกในวิธีต่างๆ แก่กลุ่มเป้าหมาย ให้สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ในเรื่องที่สนใจ หรือตามความถนัด ในการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานี จัดการศึกษาเพื่อความมั่นคง โดยให้ความสำคัญกับผู้เรียนในสถาบันศึกษาปอเนาะ โดยปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 มีผู้เรียนจำนวนทั้งสิ้น 7,377 คน ในสถาบันศึกษาปอเนาะที่เข้าร่วมจัดการศึกษาจำนวน 174 แห่ง ยกระดับสถาบันศึกษาปอเนาะโดยน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การขับเคลื่อนกิจกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้เรียน การพัฒนาสังคม และชุมชนผ่านชมรมอาสาพัฒนาปอเนาะส่งเสริมการใช้ภาษาไทย และภาษาอื่นตามบริบท และความต้องการของพื้นที่ จัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสมานฉันท์ กิจกรรมที่ปลูกฝังและยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ การจัดการศึกษาตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายที่ 1 การลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา มุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานี เห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพบุคลากร เกี่ยวกับการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะตำแหน่งครู โดยจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ตามหลักเกณฑ์และวิธีประเมินตำแหน่งการเลื่อนวิทยาฐานะ วPA สำหรับบุคลากรครูที่ยังไม่มีวิทยาฐานะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการขอมี หรือขอเลื่อนวิทยาฐานะตามหลักเกณฑ์ พัฒนาหลักเกณฑ์ วิธีการแต่งตั้ง โอน ย้าย ของครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ในภูมิลำเนาที่ตรงตามความประสงค์ของตนเอง เน้นพิจารณาด้วยความโปร่งใส และไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน สร้างการรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการย้ายข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จัดทำระบบการย้ายสับเปลี่ยน ที่เรียกว่าระบบจับคู่ครูคืนถิ่น Teacher Matching System โดยได้มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ได้ใช้ระบบการย้ายข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ผ่านระบบการจับคู่ครูคืนถิ่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 จำนวนทั้งสิ้น 11 ราย การแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นรูปธรรม โดยได้ดำเนินการสรุปแบบรายงานผล การสำรวจและสรุปข้อมูลหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดจำนวนทั้งสิ้น 155 คน นโยบายที่ 2 การลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรี มีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา การนำแพลตฟอร์มการเรียนรู้แห่งชาติ มาผสมผสานการเรียนการสอนแบบเดิม ในห้องเรียนกับการเรียนการสอนออนไลน์ Hybrid Education ตลอดจนพัฒนาการศึกษา ผ่านระบบการสะสมหน่วยการเรียนรู้ Credit Bank System แพลตฟอร์ม ไม้แก่น Can Read with FIP เพื่อแก้ไขปัญหานักศึกษาที่ไม่สามารถอ่านออกและไม่กล้าแสดงออก ระบบพัฒนาการแนะแนวการเรียน Coaching และเป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม การจัดให้มีระบบแนะแนวทางสำหรับผู้เรียน ตั้งแต่ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อให้ผู้เรียนได้ค้นพบแนวทางการเรียนและเป้าหมายชีวิตที่ตนเองชอบ เน้นนวัตกรรมการเรียนรู้แบบ STEM Education ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น มุ่งเน้นทักษะการปฏิบัติจริง และเสริมความสามารถด้าน Soft Skill ควบคู่กับการพัฒนา การทำระบบวัดผลรองรับมาตรฐานวิชาชีพ Skill Certificate ผู้เรียนสามารถเรียนเพิ่มเพื่อรับประกาศนียบัตรในการประกอบวิชาชีพ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานี โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยะรัง จัดทำ MOU ร่วมกับสถาบันอาชีวศึกษา เพื่อความร่วมมือด้านการจัดการศึกษา จัดให้มีการทดสอบมาตรฐานวิชาชีพสำหรับผู้เรียนที่จะจบการศึกษา ก่อนจบการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ มีการกำหนดการวัดผล การรับรองมาตรฐานวิชาชีพ รับรองผู้เรียนสายอาชีวศึกษา เพื่อความเหมาะสมสำหรับผู้เรียน สร้างเครื่องมือ กลไก กำหนดมาตรฐานการกำกับดูแล การวัดผลและประเมินผล และการเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ มีการจัดการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น ออกใบ Certificate และระบบ Credit Bank การจัดทำระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษา และประเมินผลการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถเป็นเลิศ ไม่ต้องเสียเวลาในการเรียนในระบบ ประหยัดเวลาและประหยัดค่าใช้จ่าย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานี บริหารจัดการศึกษา ภายใต้หลักธรรมาภิบาล การกระจายอำนาจ การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร การสร้างบรรยากาศการทำงานและการเรียนรู้ ตลอดจนการใช้ทรัพยากรเพื่อการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ทั้งนี้เพื่อการยกระดับคุณภาพและเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการสำหรับกลุ่มเป้าหมาย พร้อมเป็นหน่วยการศึกษาที่สร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของประชาชน สอดคล้องกับแผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาและนโยบายการศึกษา เรียนดี มีความสุข ภายใต้แนวทางการทำงาน จับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน